สวัสดีครับ เกิดเหตุสองสี่หนึ่งถนนวิเชียรครับ
ดิฉันไม่อยากจะคาดคิดนะคะว่าคดีนี้มีความสำคัญเพียงใดทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมือทองเข้ามาสนใจคดีนี้เป็นพิเศษ
นายมีเวลาไม่มากแล้วนะ ทำทุกอย่างที่ทำได้ ฉันเชื่อว่านายเนี่ยทำได้
สามวัน ผมให้เวลาคุณสามวัน ยังไงเนี่ย คุณต้องลากคอไอ้ฆาตกรที่ฆ่าลูกสาวผมมาให้ได้
ไม่ยอมเสีย คง
ผมขอเตือนคุณไว้อย่างนึงนะคุณอยู่กับความตายของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งหน้าที่ของผมก็คือลากตัวไอ้ฆาตกรนั้นมาให้ได้
ไม่คิดว่า จะมี ปัญหา
จนกว่าจะมีใครตายจากกันไป ใช่ไหมคะจ่า
ไม่เคยสนใจ
กะว่าเรื่องนี้หมู
ก็ ใครจะ
กะไปล้อมจับมัน้ได้
รู ได้
กะจะกระทืบมันสักคนละตุบสองตุบ
ใจคิดว่าเจอ
ถ้าคุณอยากจะยัดเยียดความกักขระใส่ตัวลูกก็ตามใจนะ
คนที่เข้า ใจ
เมื่อคืนเราจัดการไอ้ฆาตกรไปแล้ว
กันทุกอย่าง
มันจะเป็นไปได้ยังไงมันต้องมีคนเล่นตลกกับเราแน่ๆ
นายก็รู้นี่ ว่าเรื่องนี้มันจะต้องถูกขุดคุ้ยขึ้นมาสักพักหนึ่ง จนกว่าจะมีข่าวใหม่ขึ้นมาแทน
มีเจ้านายของหนูคนเดียวที่ได้รับรางวัลในคดีนี้
เพื่อเมียฉันไง สำหรับเขาที่ทำทุกอย่างในชีวิตแทนฉัน
เพราะ อาจจะไม่เห็น อาจจะไม่เห็น อาจจะไม่รู้
สารวัตรต้องการหนู
เพราะ มั่นใจตัวเอง มากจนไม่เห็น ว่าเป็นเช่นไร
บุกเลย
เพราะ ไม่เคยมองดู ไม่เคยจะรู้ ว่าเธอไม่แคร์
ได้เวลาแล้ว ที่เราจะต้องจบเรื่องนี้สักที